ฉันทำผิดกฎหมายแล้วใช่ไหม
ยังจะขำอีก ครูเสียใจแล้วงั้นเหรอ ผมจะบอกข่าวดีให้ครู เมื่อ 18 ชั่วโมงก่อน ผมอายุ 18 ปีแล้ว
วันนี้วันเกิดเธอเหรอ สุขสันต์วันเกิด แต่ฉันไม่ได้เตรียมของขวัญไว้ให้เลย
ก็ครูนี่ไง <laughs> ครูคือของขวัญที่ดีที่สุดของผม ครู หลอกใช้ผม จริงๆใช่ไหม?